Hello everyone, welcome to English class. สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับสู่คาบเรียนรายวิชาภาษาอังกฤษเช่นเคยนะคะ ต่อเนื่องจาก 2 คลิปที่แล้วนะคะ ที่เราเรียนกันในเรื่องของการทักทาย greeting นะคะ ทีนี้สำหรับคลิปวันนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของ exercise นะคะ exercise ก็คือแบบฝึกหัดง่ายๆนะคะ มาทำแบบฝึกหัดกันง่ายๆนะคะ เกี่ยวกับประโยคและความหมายของประโยคต่างๆนะคะ วันนี้คุณครูน้องเลือกเอาประโยคง่ายๆ เบสิกพื้นฐานนะคะ เพื่อให้นักเรียนได้จำได้แม่นๆนะ ถ้าเกิดว่าเจอประโยคเหล่านี้นะคะ เป็นการพูดหรือว่าการบอกกล่าวเกี่ยวกับอะไรนะคะ ต่อเนื่องจาก เนื้อหาที่เราเรียนกันนะคะอ่ะทีนี้เรียนมาดูนะคะ ในส่วนแรกเลยนะคะ What does it mean? What does it mean? ว่าประโยคดังกล่าวที่คุณครูให้มันเนี่ยมันแปลว่าอะไรอ่ะมาดูกัน โจทย์ถามว่า what does it mean? อ่ะมันมีความหมายว่าอะไรเอ่ยประโยคนี้เขาบอกว่า I'm fine, thanks. I'm fine, thanks. ไหนลองเขียนสิคะ ไหนเขียนลงไปในกระดาษของหนูเลยนะ ว่าหนูเข้าใจยังไงประโยคนี้ I'm fine, thanks หรือ I'm fine, thank you หรือ I am fine, thank you ก็ได้นะคะอ่ะมาดูซิถูกไหม ความหมายก็คือฉันสบายดีขอบคุณนะคะ I am fine หรือ I'm fine แปลว่าอ่ะสบายดี thanks ก็คือการกล่าวขอบคุณนะคะเอามาดูประโยคที่สอง What does it mean? What does it mean? อ่ะทีนี้ดูสถานการณ์นะคะ คุณครูให้ทักทายกันโดยใช้ประโยคแรกก็คือ good evening, good evening อ่ะทีนี้ดูสิเอาเขียนความหมายของน้องลงไปเลยนะคะ Good evening ความหมายแปลว่าอะไรเอ่ยอ่ะมาดูสิคำตอบคือ สวัสดีตอนเย็นสวัสดีตอนเย็น Good evening เราใช้เวลาตั้งแต่เวลาไหนก็คือหลัง6โมงเย็นไปแล้วนะคะ เราจะใช้คำว่า good evening นะคะในการกล่าวทักทายกับเพื่อนๆนะคะในช่วงหลังเวลานี้นะคะอ่ะทีนี้ดูต่อเลย เอาแบบง่ายๆนะลูกนะวันนี้เป็นเบสิกคำง่ายๆ ให้นักเรียนจะได้เข้าใจในเรื่องของประโยคนะคะอ่ะทีนี้เขาบอกว่า I am not very well. I'm not very well. อ่ะดูลองเขียนดูสิคะ ว่าถูกไหมกับที่ครูกำลังจะเฉลย I'm not very well หรือ I am not very well อ่ะดูสิถูกไหมเอ่ย ความหมายก็คือฉันรู้สึกไม่ค่อยสบายนะคะ เพราะฉะนั้น เวลาเพื่อนถามว่า How are you today หรือ How are you เราก็จะสามารถตอบว่า I'm not very well นะคะ ก็คือฉันเนี่ยรู้สึกไม่ค่อยสบาย แล้วก็อาจจะอธิบายต่อไปว่า I have an headache. I have a headache. ฉันปวดหัวหรือ I am stomach ache. ฉันปวดท้องอย่างนี้เป็นต้นนะคะอ่ะมาดูต่อ What does it mean ของประโยคนี้ See you tomorrow. See you tomorrow. อ่ะลองดูสิคะ ลองเขียนลงไป น้องเข้าใจว่าไงประโยคนี้ See you tomorrow. อ่ะ มาดูกันความหมายว่าถูกไหม See you tomorrow นะคะ ความหมายก็คือพบกันวันพรุ่งนี้ หรือว่าไว้เจอกันในวันพรุ่งนี้นะคะ See you ไว้เจอกัน tomorrow ก็คือพรุ่งนี้ See you tomorrow ก็คือพบกันในวันพรุ่งนี้ง่ายๆ นั่นเอง ถูกกันละสิอ่ะ มาต่อเลย What does it mean? Good afternoon. Good afternoon. อ่ะ ดูซิประโยคนี้แปลว่าอะไรเอ่ย เอาเขียนลงไปนะคะขอบของหนูเดี๋ยวมาเช็คกันว่าถูกไหม Good afternoon ความหมายก็คือ สวัสดีตอนบ่ายนะคะ ถ้า good morning อ่ะ good morning ก็คืออรุณสวัสดิ์หรือสวัสดีตอนเช้า Good evening เมื่อกี้จากประโยคถัดไปก็คือสวัสดีตอนเย็น อันนี้ good afternoon ก็คือสวัสดีตอนบ่ายนะคะอ้าวน้องมาต่อเลย And you? อ่ะเพื่อนถาม How are you? อ่ะเราก็ตอบ I'm fine, thank you หรือ I'm okay, I'm not so well, I'm not well อะไรอย่างนี้ แล้วก็เราอาจจะต้องการถามเพื่อนต่อเราก็บอกว่า And you? จำได้ไหมประโยคนี้ And you? มาดูซิแปลว่า แล้วคุณล่ะนะคะ แล้วคุณล่ะก็คือถามกลับไปยังคู่สนทนาของเราว่า แล้วคุณล่ะเป็นไงบ้าง อาการของคุณสบายดีไหมนะคะอ่ะมาต่อเลย ประโยคถัดมา good morning ง่ายๆ ใช่ไหม good morning ความหมายของคำว่า good morning ก็คืออรุณสวัสดิ์หรือสวัสดีตอนเช้านั่นเอง ข้อนี้ทำถูกกันทุกคนแน่นอนเลยนะคะน้องมาดูถัดมานะคะ โจทย์ถามว่า does it mean มันมีความหมายว่าอะไรอ่ะก็ถามว่า What's your name? What's your name? อันนี้ง่ายๆ เพื่อนถามประโยคนี้เราต้องตอบถูกนะลองดูซิแปลว่าอะไรเอ่ยอ่ะตานคำตอบก็คือคุณชื่ออะไรนะคะ เราก็ตอบไปเลย What is your name หรือ What's your name? น้องก็ตอบไป My name is dot dot นะคะ ก็ตอบชื่อและนามสกุลของเราไปนะคะอ่ะมาดูกันต่อเลยเพราะว่า Nice to meet you. Nice to meet you ความหมายก็คืออลองเขียนลงไปเลยนะคะ Nice to meet you ในความเข้าใจของหนูยังจำได้ไหมที่ครูสอนคลิปที่แล้ว แปลว่าอะไรเอ่ย อ่ะ มาดูคำตอบกันว่าน้องเขียนถูกกันไหม Nice to meet you ความหมายก็คือยินดีที่ได้พบคุณ หรือยินดีที่ได้รู้จักคุณนะคะ ทีนี้ในการกล่าวว่า nice to meet you ผู้ที่ได้ฟังหรือว่าคู่สนทนาก็อาจจะกล่าวตอบว่า nice to meet you too นะคะ ก็คือยินดีที่ได้รู้จักคุณเช่นกันนะคะสำหรับวันนี้คุณครูน้องฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะสำหรับเบสิกพื้นฐานหรือว่าประโยคง่ายๆในการสนทนากันนะคะสำหรับคลิปต่อไปนะคะ เรามาดูกันว่าจะเราเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรสำหรับวันนี้นะคะ ไว้แค่นี้ก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่ See you later, bye bye.